สวัสดี FC แฟนคลับ ช่องต้อมหนองตาโฮมเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง พ่อใหญ่ต้อมเกตนา เดี๋ยวสิพาไปหาพ่อใหญ่ต้อมเนาะค่ะ อุ้ย พี่น้อง ข้างสวนหม่องพ่อใหญ่ต้อมเกตนาให้ย่า คือบักม่วงดกคักแท้ มีหลายต้นพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่ง บักม่วงพันธุ์หยังคือหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ หน่วยงามพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดบ้าน กำลังเฮ็ดบ้าน สร้างบ้านเนาะค่ะเนาะ เจ้าต่อไปพี่น้อง อันนี้ของคุณย่า ของย่าแก้วเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดปรับแต่งนาคือกันกับเพิ่นล่ะค่ะ พี่น้อง อยากเฮ็ดคือเป็นตาดีพะนะ เห็นพี่น้องข้างๆ กันเฮ็ดคือเป็นตาดี อันนี้ก็บักม่วงพี่น้อง อันนี้ก็ดกอยู่ค่ะ อยู่ฝั่งพุ้น โอ้ บักม่วงของย่านี่พันธุ์ เพิ่นพันธุ์อีหยัง พี่น้องสะออน มาเบิ่ง พ่อใหญ่ต้อมคือเฮ็ดเป็นตายากแท้พี่น้อง ไงไง มันแห้งพี่น้อง ช่วงนี้ฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะ แห้งแล้งคัก แห้งแล้งฝนไม่มา เกตจะไง ต้องฮีหน้า ต้องคุ้มหน้าพี่น้องสะออน เดี๋ยวจั่งไปทักทายผู้ทำการทำงาน พาพี่พาน้องมาเบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่ง ดกคัก มะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้นบ่ค่ะ แก้วขมิ้นบ่พี่น้องเอ้ย โลนกับปานนั้น คือโลนหน่วยใหญ่แท้ นี่ไงพี่น้อง ดกคักดกแน่ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ ต้นหนึ่งย่างมานี่ต้นที่หกค่ะ หน่วยดกแบบนี้ทุกต้น พี่น้องเบิ่ง ต้นนี้รู้สึกว่าสิหน่วยใหญ่พี่น้องเบิ่งไง สมบูรณ์พูนสุข ลูกสวยมากเลยค่ะ พี่น้องต้นนี้ ต้นนี้ก็ดกค่ะ ต้นนี้ก็ดก ดกค่ะเนี่ย ก็ด ทั้งเกตทั้งควันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่นไห้ล่ะบ่ น้ำตาไหลไปทำงาน ต้อมรถซิ่ง กับลูกชายพี่น้อง รับงานอีกแล้ว อีกหนึ่งงาน เมื่อวานอยู่ติดสวนเนาะค่ะ มื้อนี้ต้องไกลเติบอยู่พี่น้อง ขี่รถมา ขี่มอไซค์มา มาหาต้อมหนองตาโฮม ต้อมรถไถซิ่ง บริการรถไถ ไถนา คลุกนา เกตนา ดันนา แต่งนา ให้เสมอพี่น้อง งานใหญ่แล้วค่ะ งานใหญ่เข้าแล้ว เพิ่นเฮ็ดแต่มื้อเช้านี้เด้ค่ะ มองเพิ่นเฮ็ดแล้ว ที่เพิ่นเฮ็ดแล้ว ข้างบนเพิ่นค่ะ เพิ่นปั้นคูลงมา พอดีหญ้าว่า นามันมีหม่องสันโนนเนาะค่ะ มีหม่องคุ้มหม่องเลิกหม่องตื้น สันโนนหลาย น้ำบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ น้ำบ่ถึงข้าว ก็เลยเฮ็ดให้หญ้านำแหน่ เพิ่นว่าแก่นอยู่พี่น้อง ดินมันแข็งค่ะ แต่ว่าก็พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป เคลียร์งานออกเนาะค่ะเนาะ งานมันยังเหลืออีกหลาย พ่อใหญ่ต้อมรถไถซิ่งค่ะ ดันกองดินพี่น้อง ลงกองดินรถแมคโคร แก่ดินมา เพิ่นอยากถมที่ถมทาง ต้อมน้อยก็จัดให้เนาะค่ะเนาะ ต้อมหนองตาโฮมก็จัดให้ งานบริการพี่น้อง ไถนาหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วก็เตรียมความพร้อมเช็ครถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ต้อมบริการทุกอย่าง บริการ ทักทายเพิ่นจักหน่อยค่ะ ต้องเฮ็ดเทิงไฮ่บ่
ครับพี่น้องเอฟซีแฟนคลับพ่อต้อมนะครับ เหนียวแน่นนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับพี่น้อง ได้มาเฮ็ดงานคือเก่า งานเขาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
ทั้งเฮ็ดทั้งไฮ่บ่
ครับ ไงกะไง ดินกะแม่นนาหนองพี่น้อง เกตกะบ่อยากเข้าดี เป็นจั่งได้รับงานเพิ่นบัดนี้ แต่มันเฮ็ดยากว่าสิ เป็นจั่งซี้ตัวพี่น้องจะให้ฟัง ก็คือปีกายนี่พี่น้องมาเฮ็ดงานให้เพิ่นนะครับ งานก็บ่ประทับใจ คือพอตอนฝนตกลงมาก่อนพี่น้อง นี่นะครับ ที่ถ่ายเบิ่งว่านี่คือหม่องเฮาเฮ็ดปีกายนะครับ ได้มาแก้ไข ก็เลยบอกว่าบ่ได้เอาเงินนำเพิ่นนะครับ มาเป็นการมาแก้ไขให้ ฝนตกมา งานไถนามันเข้าพี่น้อง ก็เลยได้เซาไว้ เพิ่นก็ยอมว่า เออ เอาไปไถนาเอาเงินซะก่อนละว่าซั่น หลังจากมาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ มาแก้ไขแล้ว เป็นที่เอาถืกใจเพิ่น จักเป็นจังไดบ่พี่น้องเอ้ย งานเข้าคือเก่าครับ ของย่าแก้วนะครับ ก็เลยงานเข้าคือเก่าพี่น้อง งานเข้าจังไดติ เพิ่นจ้างต่อ เฮ็ดให้แหน่เถินว่าซั่น เรามาลอกหน้าไว้แล้ว งานหน้าบ่ดีพี่น้อง บ่ดีนะครับ บ่เสมอ เอาไปเอามาไปต้องบ่ได้รับ บอกว่า เออ เอา สิเฮ็ดให้ย่าว่าซั่นนะครับ ของย่าแก้วไฮ่หนองเนาครับ กะจักสิแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ งานถ่าอยู่กะถ่า นี่แหละครับ ได้ได้ว่าพ่อใหญ่ต้อมครับ เป็นหยังจะมีงานเฮ็ดหลายแท้ บางเทื่อบางทีงานแก้งานไขนะครับ เฮาเฮ็ดบ่สมกับเงินค่าว่าจ้างเพิ่นนะครับ เฮาก็มาแก้มาไข โดยที่บ่ได้เอาค่าใช้จ่ายหยังนำเพิ่นนะครับ บ่ได้คิดราคาเพิ่น ด้วยความเห็นอกเห็นใจหรือจังได๋ก็บอกบ่ถืกพี่น้อง คือว่า โอ้ย ว่าความรับผิดชอบมันสูงแท้ จ้างมันต่อกันนะ ว่าซั่น ก็สิเป็นไปได้เนาะครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดงานต่อไปนะครับ กับลูกชายหลาคือเก่าละ ลูกชายหลา เด็กน้อยสร้างฝันพี่น้องนะครับ ใส่จวดจวดจังหมดละ อีกคันหนึ่งก็ได้จอดไว้อยู่ซื่อ หาคนขับบ่ได้พี่น้อง ผู้ใดมาสมัครก็มาเด้อนะครับ ผู้ใดคืออยากมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำพ่อใหญ่ต้อมก็มานะครับ ก็จ้างก็บายก็จังว่ากันนะครับ ตอนนี้ขาดนะครับ ขาดทั้งคนเกี่ยว ขาดทั้งคนไถนะครับ ขาดอยู่ ขาดอยู่ ยังเป็นงานขาดอยู่พี่น้อง จักสิว่าจั่งใด บางเทื่อบางทีคนเก่าก็อาจสิบ่ อาจสิติดงาน เขาว่าติดงานบ่ได้มา ขณะไถนี่ แต่ว่าตอนเกี่ยวนั่นก็บ่ฮู้จักคือกันพี่น้องว่าสิได้มาบ่ได้มานะครับเนาะ นี่แหละครับ บัดนี้สิแปลงงานนี่ให้เป็นงานนาที่สมบูรณ์แบบอย่างสวยงามนะครับ เฮ็ดปีนี้บ่ถืกใจ แก้ให้ฮอดปีหน้าพี่น้อง นี่คือสโลแกนของพ่อใหญ่ต้อมว่า บ่ดีบ่ไปก็บ่ใช่บ่หนีพี่น้องนะครับ บ่หนี เฮ็ดให้ดีเฮ็ดให้ถูกใจนะครับ กาจ้างหลังกันว่ากันทีหลังนะครับ แต่ละผู้เพิ่นกะเห็นว่าพอเฮ็ดได้ ราคาบ่แพงนะครับ ราคาบ่แพงนะครับ เฮ็ดเป็นกันเอง เฮ็ดแบบราคาพี่น้องอีหลีหรอ หาคนก็สิว่าไผต้องบ่มาอ่านข่าวหมอลำสู่ฟังแน่เนาะ ว่าซั่น ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง คืองานก็ใกล้สิจบแล้วนะครับ มีบ่หลายเจ้า น่าเสียอีกประมาณจักบ่เกิน 2 อาทิตย์แล้วพี่น้องก็คือสิจบนะครับ หกเจ้า อันนี้หกคน
หกเจ็ดเจ้านี่ล่ะ
ครับ คันบ่เกิดขึ้นก็สิเหลืออีกเจ็ดเจ้าพี่น้อง ว่ามาคักมาเนี่ย แต่ตอนนี้งานเกียรติก็ยังมีคิวอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย แต่ละคนกะทากะทากะคล้องพี่น้อง
ไผต้อมเฮ็ดดีเนาะค่ะ
จักสิว่าจังใด เพิ่นถ้าเพิ่นคล้องเฮาก็ต้องมาเฮ็ดให้เพิ่น นี่ล่ะพี่น้อง สำหรับไผต้อมรถไถซิ่งเป็นจั่งซี้ เป็นจั่งได้ซิ่ง เป็นจั่งมีงานหลาย เป็นจั่งมีรถหลายคันแท้ เป็นจั่งมีฮอดสองสามคัน แต่ผู้เดียวกับคันเดียวกับพอแฮงแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า มันบ่ทันพี่ทันน้อง ใจฮ้ายก็ออกมาเรื่อย ซื้อมาเรื่อย ก็เลยกลายเป็นรถไถซิ่งไผต้อม แล้วเป็นหยังจั่งสิหลายอุบาทว์อุบาย <laughs> เพราะบ่ทันพี่น้อง บ่ทันพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไผต้อมก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ